สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็อย่างแรกนะคะขอแจ้งอันนี้นิดหนึ่งนะคะ น้องที่สั่งเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะลายปอมๆแล้วก็กระเป๋าดินสอลายปอมๆที่ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ทักไลน์มาด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่มีที่อยู่เลยนะ ก็นี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมค่ะ อย่างแรกเป็นปังเนยสดนะคะ แล้วก็มีเป็นเอแคร์ เห็ดนะคะ โมนิแมวน้ำ แล้วก็จะมีเป็น mini bun นะคะหน้าซานิโอ อันนี้จะเป็นปากกาเจลนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามค่ะ อย่างแรกเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปังเนยสด ปังแผ่นนะคะ หน้าตลกนะสองชิ้น แล้วก็มีเป็น mini panda bun นะคะ แล้วก็ mini bun หน้าเต้าหู้นะอย่างละชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อย่างแรกเป็นปังแผ่นนะคะ หน้าเป็ดนะสองชิ้น แล้วก็มีเป็นแพนเค้กหน้า love นะคะสอง อันนี้จะเป็น mini bun หน้าเต้าหู้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีนะคะ อย่างแรกเป็นโมนิแมวน้ำนะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะเป็นข้าวเกรียบยืด อุ้งเท้าแมวนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นไอติมโคนชั้นหนึ่ง เกี๊ยวซ่านะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นโพสต์อิทนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุรินทร์นะคะ อย่างแรกเป็นโดนัทราดซอสนะคะ แล้วก็อย่างต่อมา โมนิแมวน้ำ อันนี้จะเป็นหัวเห็ด ปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะ แล้วก็เป็นบันหน้าเต้าหู้ อันนี้จะเป็นปากกาเจลนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุโขทัยค่ะ สั่งไปเป็น head bun Hello Kitty นะคะ สองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกเป็นขวดนมค่ะ แล้วก็มีเป็น โมจิโมนิแมวน้ำนะคะ กูเดทามะอ้วก แล้วก็เป็นไอติมโคนสองชั้น อันนี้จะเป็นปากกาเจลนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกระบี่นะคะ อย่างแรกเป็น Hello Kitty Head Bun นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็น mini bun หน้าซานิโอนะคะ หน้าปอมปอม หน้าแพนด้า แล้วก็เป็นหน้าอูมามินะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนราธิวาสค่ะ สั่งไปเป็นขวดนมนะคะหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีนะคะ เป็นกระเป๋าผ้าฮูรูดนะคะ ไซส์ใหญ่ลายกูเดทามะนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นข้าวเกรียบยืด อันนี้จะเป็นโพสต์อิทนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่างแรกเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ ลายมินเนี่ยนนะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็น กระเป๋าผ้าหูรูดนะคะ ลายกูเดทามะ ลายปอมปอมปุรินนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นโพสต์อิทนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสตูลค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นปังปอนสี แล้วก็อย่างต่อมาขวดนมนะคะ ไอติมโคนสองชั้น ไอติมโคนชั้นนะคะ เอแคร์ บัฟเฟิลดอกไม้ แล้วก็จะมีเป็นเห็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ต My Melody เล่มใหญ่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นกูเดทามะกินไข่ แล้วก็อย่างต่อมา ขวดนมนะคะ เอแคร์ ปังเนยสด แล้วก็จะเป็นโดนัทราดซอส ข้าวเกรียบยืด โมนิแมวน้ำนะคะ ปังแผ่นนะสองชิ้น เป็นหน้าเป็ดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเห็ดหนึ่งชิ้น มินิบันนะคะ มีเป็นหน้าเต้าหู้ หน้าอูมามินะคะ หน้าปอมปอมปุริน แล้วก็หน้าเต้าหู้อีกชิ้นนะคะ หน้าปอมปอมปุริน แล้วก็อันนี้จะเป็นโพสต์อิทนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นจัมโบ้พีนนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเป็นครีมพับลิลาคุมะ ขวดนมนะคะ สองชิ้น เฮดบันคิตตี้ ไอติมโคนชั้นนะคะ ไอติมโคนสองชั้น แล้วก็เป็นมินิบันกูมินิบันปอมปอมปุรินนะคะ อันนี้จะเป็นโพสต์อิทค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ก็ทักมาให้ที่อยู่ด้วยนะคะ อันนี้ตรงนี้จะเป็นชื่อไลน์นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ สั่งไปเป็นโมนิแม่น้ำ แล้วก็มีเป็นปังเนยสด ปังแผ่นไซส์ medium นะคะ เฮดบันเฮลโลคิตตี้ แล้วก็เป็นไอติมโคนสองชั้น วาฟเฟิลดอกไม้นะคะ ที่เหลือจะเป็นมินินะ อย่างแรกเป็นแบบปังแผ่นนะคะ เกี๊ยวซ่า เห็ด แล้วก็เป็นพวกบันนะคะ บันปอมปอม บันแพนด้านะคะ บันอูมามิ แล้วก็เป็นบันปอมปอมนะคะ อันนี้จะเป็นบัน My Melody แล้วก็ที่เหลือจะเป็นแพนเค้กนะคะ เป็นแพนเค้กหน้า love แพนเค้กหน้าซานิโอนะคะ อีกสองชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรสาครค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะ เป็นลายลีลาคุมะนะคะ เป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ กับไซส์เล็ก แล้วก็เป็นกระเป๋าดินสอลายลีลาคุมะด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะมีเป็นแอปเปิล ข้าวเกรียบยืดนะคะสองชิ้นสองสี แล้วก็ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกมินินะคะ อย่างแรกจะเป็นแบบปังแผ่นก่อนนะคะ มีเป็นปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะ นี่ปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะห้าชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ เป็นอุ้งเท้าแมว เห็ดนะคะ เห็ดอีกชิ้นนะ อุ้งเท้าแมว แล้วก็ที่เหลือนะคะ จะเป็นพวกบันกับแพนเค้กนะคะ ก็คร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสมุดโน้ตลาย My Melody นะคะ อีกหนึ่งเล่มค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกเป็น เค้กไอบูมไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นขวดนมนะคะ นี่นะคะ พุดดิ้งกูเดทามะ แล้วก็เป็น Italian bread ไม่แท้นะคะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ ลายมิกกี้เมาส์นะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีค่ะ อย่างแรกเป็นเค้กไอบูมไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็น Hello Kitty Head Bun นะคะข้าวเกรียบยืด แอปเปิลแล้วก็เป็นไอติมโคนสองชั้น แพนเค้กนะคะ หน้าปอมๆ แล้วก็เป็น mini bun นะคะ อูมามินะ อันนี้จะเป็นปากกาเจลนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ อย่างแรกเป็นจัมโบ้พีชนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็น Italian bread ไม่แท้นะคะ หนึ่ง เค้กไอบูมไม่แท้ ขวดนม แล้วก็จะมีเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นเงินทอนด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพัทลุงนะคะ ก็อย่างแรกเป็น ครีมพับคูมะนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็น เค้กไอบูมไม่แท้ ขวดนม อุ้งเท้าแมวนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาเจลค่ะ
ถ้ามันลดเงินดาวสองหมื่นเออ
อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อย่างแรกเป็นปังยักษ์นะคะ สีเข้มนะ หนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ เป็นกระเป๋าดินสอนะ เค้กไอบูมไม่แท้นะคะสองชิ้น ขวดนมหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นวาฟเฟิลดอกไม้นะคะ ปังเนยสด แพนเค้กหน้าปอมปอมปูรินนะคะ อันนี้จะมีเป็นปากกาเจลนะคะ กับสมุดโน้ตนะคะ ลาย My Melody เล่มใหญ่นะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามนะคะ อย่างแรกเป็นจัมโบ้พีชนะคะ สองชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาเป็น Italian bread ไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น ขวดนมสองชิ้นค่ะ ซาลาเปากุเดทามะนะคะสอง แอปเปิลค่ะ สองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปานะคะ สามชิ้นนะ อันนี้คาบิไส้ไหลนะคะ โมนิแมวน้ำ แล้วก็เป็น mini panda bun นะคะ mini panda bun ทั้งหมดห้าชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ เล่มใหญ่แล้วก็ Post-it นะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง ยี่สิบสอง คนมากๆเลยนะคะ